I have a dream, that's all I need. I'll make it happen with some work and belief. Know what I want, so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I want the crown, I'm gon' get it. You hear me loud, man, I'm winning. Yeah, Charlie Sheen will be grinning. These ladies know that I'm sinning, and this is just the beginning. I'm closing in the ninth inning, there ain't no point in resisting. Living life like a dream, live it right, that's the thing. Every night, got a team, I've been tied to the scene. Out on stage, here I'm scream. Okay, it's a dream.
เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ANUCHIT GAMER กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Helen ให้เพื่อนๆดูกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็เป็นวิธีการเดินเกมนะครับสำหรับ Helen ของผมเองนะ จากคลิปที่แล้วนะครับก็ เป็นการที่แบบลงคลิป Helen ไปนะครับ ก็ถือว่ากระแสตอบรับค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ก็จะมาสอนเล่นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่ามันควรเล่นยังไงนะ ให้ทีมเล่นง่ายนะครับสำหรับ Helen นะ ช่วงต้นเกมผมก็จะมาเคลียร์ wave กลางช่วย mage ก่อนนะครับ เพื่อจะได้แบบให้ mage เนี่ยทำการช่วย gank นะครับ ในช่วงต้นเกมนะ โอเค เกมนี้ก็กดมากับเพื่อน2คนด้วยนะครับ เพื่อนก็เล่นแวนนะเกมนี้นะครับ สำหรับคนที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะ โอเค ถือว่าทำค่อนข้างสวยเลยช็อตเมื่อกี้ ปล่อย skill 2 stun โดนหลายตัวนะครับ โอเคครับ ก็มาเวทป่าก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งเขาเนี่ยหยิบเป็นทางด้านไอริป่ามานะครับ ตัวมันก็ฟาร์มค่อนข้างที่จะช้านะ ใช้ความได้เปรียบนี้ในการแบบ เวทนะครับทุกคน ถ้าเวทเนี่ยเราจะแบบสามารถกดดันเขาได้มากเลยนะครับ เพราะว่าเขาเป็นฮีโร่ late game นะครับ ของเราต้นเกมค่อนข้างที่จะเยอะนะ นี่ยังไงก็กดดันไปก่อน ใช้ skill 2 stun ไปนะครับ ตายไหมเนี่ย มี heal ครับ ไหวอยู่นะ ไหวอยู่นะ สวย เอาหน่อย โอเค ถือว่าเป็นฮีโร่ที่แบบดีเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้นะ สำหรับใครที่ยังไม่ซื้อนะครับ ก็ไปหาซื้อมาเล่นได้นะครับ หรือกิจกรรมตอนนี้นะครับ เก็บ กิจกรรมนะครับ ก็จะได้รับ Helen ฟรีๆเลยนะครับทุกคน ก็ไป เก็บกันได้นะสำหรับกิจกรรมนะครับ สกอร์ก็ 0-2 นะครับ 2-0 นะ เราก็ assist 2ไปนะครับ สำหรับคนที่บอกว่า Helen เนี่ยเป็นฮีโร่ที่แบบ เน้นใช้พลังเวทนะครับในการ heal ตัวเองนะ เดี๋ยวแต่ช็อตนี้เดี๋ยวแป๊บนึง สำหรับพลังเวทเนี่ยผมจะบอกนะครับคือมัน heal แรงก็จริงนะครับแต่มันไม่ได้ heal แรงขนาดนั้นนะครับสำหรับพลังเวทนะ ถ้าออกเป็น item เวทเนี่ยเพราะว่า Helen เนี่ย หลังจากแบบรีเมคจากเพน่ามาใหม่เนี่ยมันก็ไม่มี skill ในการทำ damage เวทแล้วนะครับเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ย skill หนึ่งมันยังมีฝนดาวตกนะครับที่จะเป็น damage เวทให้ Helen ได้นะครับแต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วนะครับ คือ damage มาจาก skill 2ล้วนๆเลยนะครับ ซึ่งส่งผลให้แบบ ไม่ควรแบบออกพลังเวทเยอะนะครับออกก็ออกได้นะครับออกในเชิงที่แบบว่าแก้ทางศัตรูนะครับ อย่างเช่นออกเวท slow แล้วก็เวทตัดเลือดประมาณนี้นะครับที่ผมแนะนำนะแล้วก็ของ roam ก็ออกเป็นพลังเวทนะครับเพื่อจะเอามา ทดแทน ส่วนนี้นะครับเพราะว่า Helen เนี่ยมันก็เป็นตัวที่ ค่อนข้างแบบใช้ลด cooldown แล้วก็ต้องแบบยืนให้เพื่อนนานๆนะครับแบบ ใช้ skill เรื่อยๆนะครับประมาณนี้นะ ถ้าแบบ Helen บางเกินไปเนี่ยมันก็จะแบบ ทำให้ไม่มีประสิทธิภาพนะครับในการเข้า teamfight นะประมาณนี้นะครับ หรือใครไม่เชื่อก็ไปดูการแข่งก็ได้นะครับเพราะว่า เขาก็ใช้เซตนี้กันนะเป็นเซตปกติของเพน่าหรือ Helen อยู่แล้วนะครับทุกคน ถ้าเล่นเวทจ๋าเกินไปเนี่ยตัวมันจะบางเฉียบมากเลยนะครับซึ่งไม่สามารถแบบทำให้ใช้ skill ใส่เพื่อนได้บ่อยๆนะ หรือเพื่อนก็จะไม่มี heal บ่อยๆนั่นเองนะครับประมาณนี้นะครับ น่าจะได้นะลีเลียนา ไม่ได้เราก็ขอกลับไปรีก่อนนะครับ เลยแบบออกไปทางด้าน item เน้นทางด้านลด cooldown ซะมากกว่านะครับ เกมนี้ผมก็จะขึ้นเวทมา1ชิ้นนะครับซึ่งเป็นตัดเลือดนะครับเอามาแก้ทางลาวิวนะในช่วง late game นะครับเพื่อจะออกมาไม่ให้แบบลีเลียนาเราต้องออกตัดเลือดนะครับ มันก็เหมือนที่ผมบอกกันเลยครับมันก็ออกได้นะถ้าออกในเชิงแก้ทางนะครับแต่ถ้าออกมาเป็น damage จ๋าเนี่ยเน้น heal อย่างเดียวเนี่ย รับประกันว่ามันไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเพราะว่าฝั่งเขาก็ไม่ได้เล่นแบบ ไม่ดูฉลาดเนอะเขาก็ต้องออกตัดเลือดมาแก้เราอยู่แล้วนะครับทุกคน ก็น่าจะเข้าใจนะครับ โอเค เปิด ulti สวนไปนะครับ เนี่ย ulti มันก็แบบ sustain อยู่แล้วนะครับ มีแบบเลื่อนมาเรื่อยๆอยู่แล้วนะ ทั้งซับ damage ด้วยนะครับ เกมนี้ก็ มาสวยๆเลยน่าจะจบเกมไวเลยหรือเปล่าเกมนี้ กดดันแบบยับๆเลยนะครับ โดนฝังออกไปเพื่อนอย่ามาใกล้เรานะโดนฝังนะ โอเคครับ ก็จะพยายามสอนเรื่อยๆเลยนะครับ ก็จะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับทุกคน ถึงจะไม่มีเวลาก็จะลงคลิปไม่ได้บ่อยที่สุดนะ เพื่อท่านผู้ชมทุกคนนะครับ โอเค ถือว่าทีมค่อนข้างเป็นงานนะเกมนี้ เพิ่งรีแรงมาด้วยนะ เดี๋ยวเราก็จะกดเจาะป้อมกลางต่อเลยนะครับ เพื่อให้เขาแบบไม่มีพื้นที่ในการโซนในการเล่นนะ เขาจะเล่นยากมากขึ้นนะครับ ถ้าเขาโดนเจาะแบบนี้นะ โอเค หยานมาล้วงมาดิ ล้วงได้ก็มาดิเพื่อน โอเค เดี๋ยวพยายามฮิวก่อน เอา โอเมนไม่เอาฮิวจากเรานะครับ โอเค เดี๋ยวผมต้องไปวิจัยใหม่ก่อนนะครับ ถ้าแบบออกพลังเวทแล้วมันฮิวแรงมากๆ ก็จะ เน้นไปทางว่าทางด้านออกของเวทเลยนะ เดี๋ยวต้องแบบมีของมาแบบ ใช้ในการแบบยืนก่อนนะครับ ขอไปวิจัยหลายๆเกมนะก่อนนะครับ ก็จะได้รู้กันเลยนะว่ามันฮิวแรงขนาดไหนนะครับ ออกเวทกับออกเกราะนะ ถ้าศัตรูยิ่งเลือดเยอะเนี่ยก็จะฮิวน้อยนะครับสำหรับตัวนี้นะ เพราะว่ามันฮิวเป็นแบบสเกลเลือดนะครับ ถ้าใครเลือดเป็นตัวละครเลือดน้อยเนี่ยก็จะแบบโดนฮิวเยอะนะครับ ถ้าแบบฮิวให้แทงอย่างเงี้ยก็จะฮิวน้อยนะครับ นี่ไง เปิดโล่ให้แวนก่อน เนี่ยฮิวให้แวนแป๊บเดียวก็ขึ้นมาเยอะเลยนะ เห็นไหม แค่มีของเวท2ชิ้นก็ถือว่าฮิวแรงอยู่นะครับ ฮิวทีละพันก็ ค่อนข้างดีนะ ก็ไม่ได้แย่นะครับ เห็นไหม นับดูแล้วก็ 1,200 นะครับ ถ้า ฮิว4รอบนะ ฮิวรอบละพันนะครับ ถ้าเรายิ่งมีลด cooldown อย่างเงี้ย เราก็ฮิวไปเรื่อยจนเพื่อนรูดเลือดเต็มนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นเป็นทางด้าน Knight Page ก่อนนะครับ แล้วก็ เปลี่ยนเป็นทอยเลยนะ จาก Knight Page ต่อเป็นทอยเลยนะครับ จะได้มี skill ลด cooldown นะครับ แล้วก็กันเวทด้วยนะครับ โอเค ก็ตีๆไปก่อนครับ กดดันโคตรหนักเกมเนี้ย รีบจบครับ รีบจบ หยานมา เรียกแวนก่อนนะ มาเด ตีมันได้ปะ นี่ไง นี่ไง นี่ ตีไม่แรงเลย ไม่มี damage เลยครับ ตัวนี้ต้องเน้นเข้า teamfight ในการช่วยเพื่อนเท่านั้นนะ มันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ ถ้าแบบไม่เล่นกับเพื่อนนะ ตัวเนี้ย พึ่งเพื่อนซะมากกว่านะครับ แต่ถ้าได้พึ่งเพื่อนแล้วเนี่ย เพื่อนก็ต้องกันเพื่อนดีๆด้วยนะ นี่ยังไง เปิดโล่ เปิดทุกอย่าง แต่โดนฝัง โอ้โห 2คน โดนไถมาเนี่ย โอ้โห หาย โอ้โห โอ้โห โอเคครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ เมื่อกี้ห้าวเกินนะครับ โดนบอลดัมฝังไปนะครับ เพราะว่าบอลดัมแผ่นนี้มันฝังแบบติดตามนะครับ ถ้าเพื่อนอยู่ใกล้ๆเราเนี่ย ถ้าเพื่อนโดนฝังเนี่ย เราก็จะโดนฝังด้วยนะครับ แต่รัศมีนะครับ ก็ค่อนข้างโกงเลยนะ ถ้ามันติดตามแบบนี้นะครับ แต่ต้องฝังแม่นๆนิดนึงนะครับ โอเค เมื่อกี้ก็กด skill ไม่ทันด้วยนะ ขึ้นมาโดนไถอย่างเดียวเลยนะครับ เลยตั้งตัวไม่ทันนะครับ โซนโห มันฝังอีกแล้วว่ะ เราต้องเดินออกจากเพื่อนนะ ถ้าไม่งั้นเพื่อนโดนฝังด้วย แย่นะครับ ยันเขาพยายามจะล้วง carry นะ เราก็ยืนโซนนะครับ สบายๆ ชิวๆนะ ตัวเรามันฮิวได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะ โอ้โห เกือบไป เดี๋ยวทำ wave ขึ้นบ้านก่อนนะครับ สวย ลิเลียทำสวยนะครับช็อตนี้ เดี๋ยวทำ wave เพื่อกดดันเขานะครับ ต้องใช้จิตวิทยาก่อนนะครับ จะพาเพื่อนเดินไปโซนสูงๆเลยนะ ล่อให้เขากลับบ้านนะครับ จิตวิทยานะครับ เนี่ย เห็นไหม เขาเริ่มกลับมาละ เขากลัวเราดันป้อมนะครับ เขาก็กลับมานะ ถ้าเราโซนสูงแบบเนี้ย ใครเห็นใครก็กลับอะครับทุกคน แค่เห็นใน minimap ก็กลัวแล้วนะ กลัวบ้านจะแตกนะครับ ถ้าทำแบบนี้เนี่ยก็จะสามารถล่อให้เขากลับบ้านมาได้นะ โอเคครับ เคลียร์ creep มาก่อนนะ น่าจะขึ้นบ้านได้ชิวๆเลยนะครับเกมนี้ ลาวิวไอริ เราต้องรีบจบนะ ถ้า late game เนี่ยเล่นยากมากเลยนะครับ ตัวเขา late โคตรเยอะ มีบอลดัมต้นเกมแค่ตัวเดียวนะครับ ดูดิ ทั้งหยานทั้งไอริ เอ้า อย่าเอามาฝังเพื่อนดิ เอ้า carry เราโดนฝังเดี๋ยว save เพื่อนก่อนนะครับ กด heal โอ้โห กด heal กดโล่ โอ้โห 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 เด้งเป็นลูกบอลเลย นี่ไง เด้งเป็นลูกบาสเลย เจ็ดเค เอาได้ไหมนะเพื่อน สวย triple ก็น่าจะจบแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ตีป้อมไปเพื่อน โอเค ตี เอามันได้ไหมนะ ตีป้อม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเกมนี้นะ ก็มาดูกันนะครับว่าใครจะได้ MVP นะครับทุกคน เกมนี้ผมก็ได้เป็นที่ 3 นะครับ สำหรับ MVP นะครับ ก็ยกให้ลิเลียนาเขาไปนะสำหรับเกมนี้นะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ANUCHIT GAMER ด้วยนะครับ เพื่อจะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับทุกคน